เหมือนกันว่าอยากจะเซตเป็นหมู่บ้าน ที่เขาเหมือนแบบ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนเรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพยายามร้องเรียนมานานเพราะพี่เองเนี่ย ทำงานเรื่องของการตัดถนนเพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรตรงพัฒนาชนบทตรงแยกมอเตอร์เวย์มาตั้งแต่ เข้ามาดำรงตำแหน่งเลยแล้วก็ได้มีโอกาสเชิญท่านผู้ว่าการเคหะที่เป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้นไปคุยในพื้นที่ด้วยนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเอาเรื่องเข้าบอร์ดของการเคหะแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรตอบกลับมาอีกเหมือนกันตรงนี้คือการทำงานที่ล่าช้าซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายบริหารปุ๊บเราไปดูช่องทางการทำได้เราสั่งการปุ๊บทำได้เลย แล้วก็มันอาจจะเขาอ้างว่าติดการโคกับทางภาคกทมต้องให้กทม มาร่วมด้วยอะไรเงี้ยกทมก็ไม่มีปัญหาก็สามารถ
อืม
คือเราก็พยายามเอาคนที่เกี่ยวข้องอ่ะ
ค่ะ
คุยให้เขาได้รู้อะไรคือปัญหา
อืม
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเคหะก็ไม่มีปัญหาแต่กลับไม่ยอมมาคุยกัน
อืม
สุดท้ายมันก็ไม่เดินงานมันไม่เดินถ้าเกิดว่าผู้ที่เขามีอำนาจในการสั่งการจริงเห็นถึง
อืม
ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนตรงนี้นะ
อืม
มันก็จะทำให้ปัญหาได้รับการแก้ไขแต่วันนี้เขาเหมือนปล่อยกันไปทำงานแล้วก็ไม่ยอมเอาเรื่องที่ทุกคนเรียกร้องมาเข้ามาคุยกัน
ความเดือดร้อนก็เลยอยู่ที่ประชาชนเนาะ
ใช่ค่ะก็ อยากจะพาไปตรงนั้นเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาบอกกับพวกเราว่าทำไมเขาถึงคิดว่าการตัดถนนตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดประโยชน์กับพวกเขาแล้วเขารอกันมานานแค่ไหนแล้วแล้วทุกวันนี้จากการที่มันไม่มีถนนเนี่ยพวกเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองยังไงบ้างต้องเปลืองสิ้นเปลืองพลังงานยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะได้ดูเป็นมีเรื่องราว
มีเรื่องนี้